สาเหตุที่ใบเฟิร์นดูผอมลงเพราะว่าแบบนี้นี่เองค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ ทางด้านของใบเฟิร์นนั้นดูผอมลงมากๆเลยทีเดียว คลั่งผอมเกินไปหรือไม่ ล่าสุดนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาสาวใบเฟิร์นเพิ่งมาเปิดภาพเป็นการเผยคลิปออกกำลังกายนะคะ แบบขยันขันแข็งเลยละค่ะ ในชุดที่อวดหุ่นเป๊ะปังแอบเซ็กซี่เบาๆในชุดออกกำลังกายที่เผยเอวบางเฉียบเต็มตา แต่งานนี้ชาวเน็ตแฟนคลับหลุดโฟกัสเมื่อมองว่าสาวใบเฟิร์นตอนนี้ดูผอมไปหรือเปล่า โดยเฉพาะแขนที่ดูเรียวบางรายวิจารณ์ถึงขั้นว่าเข้าข้างแบบว่าคลั่งผอมแล้วนะ แต่ก็มีอีกด้านที่บอกว่าหุ่นแบบนี้กำลังดีนะ เป็นหุ่นในฝันของฉันเลย ฉันจะหุ่นแบบนี้บ้าง อย่างไรก็ตามก็เป็นแฟนคลับนะคะที่ออกมาพูดคุยกันแล้วค่ะ ก็คงต้องรอสาวใบเฟิร์นนั้นออกมาเปิดเผยกันแล้วค่ะ